สวัสดีครับพบกับรายการเกม Special Gaming นะครับเราจะมา เขียนเรามีอะไรเล่นนะครับก็คือเราจะมาพูดนะฮะเราจะมาเขียนลงนะครับแล้วมันก็จะเหมือนว่าพูดตามนะครับเราจะมาเขียนว่า เอ้มีอะไรวะ นี่มันจะอ่านออกไหม
สเปยพินทุการันเชียวเกมมิง
<laughs> พินทุการัน ลองเอานี่
สเปเชียลเกมมิง
เกมมิงด้วยนะ อ๋อ เราลืมไม่โทร
สเปเชียลเกมมิง
มิงเหี้ยอะไรสัตว์
สเปเชียลเกมมิง
<laughs>
สเปเชียลเกมมิง สอไมโทเปเชียลเกมมิงสเปเชียลเกมมิง
ครับ
ไอสัตว์
โคตรอะไรนะเขาเรียก ไม่อะไรอะ
Frequently.
Phrase phrase
Fuck.
Fuck fuck ครับเราจะมาเอาเป็นภาษาอื่นครับ ครับ
พ่องตาย
เดี๋ยวลองคำนี้ครับ นี่ครับ เฮ้ย
5 55ไอ้ควายยะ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 
<laughs> เอ็งจี้ ไอ้ขวยเยอะๆเยอะๆ เออ เอา
มึงเก่งเราแซดดด
แชทโดด แชทโดด
มึงเก่งเราแซด
แชท ศาสตร์ ขอรับสิ่งยาว
มึงเก่งเราสัตว์จะดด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 ดด
เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นๆกันนะครับ โดดโดดโดดยะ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 โดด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 
ดดดจะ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 ดดยะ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 ดดดดดด
<laughs> โอ้เราไปลองกับอื่นกันบ้างครับ
พระภพพระภพภพ
พระภพพระภพ
พระภพพระภพภพ พระภพพระภพภพภพ
พภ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 พด้วยนะ จะมาเล่นเสียงกันครับครับนี่ครับต้องลองมาอีกครับนี่ครับมันจะมีเสียงเสียงมันจะเปลี่ยนไปนะครับ
พระภพภพพระภพภพ
พระภพภพ
พระภพภพพระภพภพ
ภพนี่ครับ ไม่ตีครับเอ้ยไม่ใช่ช่างแม่งครับ
พระภพภพภพพระภพไม้จัตวา
Google อะไรอย่างเงี้ย ครับเนี่ยมันต้องลอกเสียงคำที่
Google หล่น
Google หล่น Google หล่นเหรอ
Google ละหล่น
ละหล่นด้วยนะละหล่น
Google หล่นหล่น
หล่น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 แล้วเนี่ย
Google ละหล่นหล่น
หล่นหล่น จะเอาคำอะไรดีครับ ครับ อะไรนะ จำอะไรดีเนี่ย ครับ นี่มันจะอ่านชื่อผมออกไหม คนจะอ่านมาก่อนวินหรือเปล่า
กรวิทย์
เอาอ่านถูกด้วยอาจจะลองหญิงนะครับมันอ่านยังไง
กรวิทย์ยายนยน
ไอ้เหี้ยมึงยังอ่านออกอีกสัตว์ แม่งเจ๋งอ่ะ ไอ้ ยะ
ไอ้ยะ
ไอ้ยะ เฮ้ย ข้อมูลส่วนบุคคล
ข้อมูลส่วนบุคคล
กูเขียนกูลืม สนเนี่ยนะ
ข้อมูลส่วนบุคคล
ยอมไม่
ยอมไม่
ยอมไม่ ยอมไม่
ยอมไม่
ยอมไม่โอ้โหยอมไม่ด้วยไอ้สัตว์ เอา
ยอมไม้
ยอมไม้ ยอมไม้ ยอมไม้
ยอมไม่
ยอมไม่ โอ้ไม้บระ จัว
ยอมไม้โอ้มายบรัจัว
โอ้ไม้บระจัว มันแยกกันไอ้สัตว์สองคำเนี้ย
ยอมไม้โอ้มายบรัจัว
โอ้ไม้บระจัว โอ้ไม้บระจัวนี่ไงสัตว์แล้วเขาพูดอย่างนี้
ยอมไม้โอ้มายบรัจัว
ไม้บระจัวเฮียอะไรสัตว์ ครับจะมาลองครับ เย็ด แมม
เย็ดแมม
เย็ดแมม ครับปัจจุบันนี้ครับ
เย็ดแหม่มเยกูนี่ เยกูนี่
เฮ้ยพ่องตายไงวะ ครับ
ไม่วะ
นี่ครับมันไม่คำตอบกันนะครับ ไอ้สัตว์
สัตว์
โอ้โหด่าเราคืนอ่ะ ครับเราลองครับควาย
ควายยะ
ยะยะควายยะยะ
ระยะเวลา
ระยะเวลาครับเราเป็นภาษาอังกฤษครับ
Duration.
Duration duration ระยะเวลา duration duration
Audio.
Audio stop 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 now ตกใจเลยมันจะพูดว่าไง เอ้า ใจนี้
Stop now.
Stop now หยุด เอ้า หยุด
Stop.
Stop
หยุด
หยุด บวก
หยุด บวก
ดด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 ดพับพับพับดดดดดยัดยัดยัด ลองเลยครับ
หยุด 555 บวกดาดดจะยายยศดดยายายยศดาดกพบดดยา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 
โอ้อย่างเท่สัตว์เราจะมาเล่นเพลงกันนะครับ โอ้หยุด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 แล้วก็อะไรดีก็ไก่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 เอ้ยไม่ใช่ ก็จะมาเราจะมาเป็นเสียงเพลงกันครับโดดโดดโดดยันยันยันยัดโดดโดดยัดยัดยัดครับ
ดาดดจะยายยศดดยายายยศดาดกพะพดดดยายายาดดยายายกกกะหะหะฟาฟาฟาฟดดดยายายยศดดยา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 
ต้องออกเพลงไปเลยครับครับ ดูดิมันจะอ่านออกไหมเนี่ยดูดิมันจะอ่านออกปะ จะเป็น
ดาดดจะยายยศดดยายายยศดาดกพะพดดดยา
เอาใหม่เอาใหม่เราลืมมันลืม ครับ ไฟมันจะมาไฟใช่ไหม
ดาดดจะยายยศดดยายายยศดาดกพะพดดดยายายาดดยายายกกกะหะหะฟาฟาฟาฟดดดยายายยศดดยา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 ฟาฟาฟาหาพบพอออกกระพบกกไฟหก
กกไฟหก
ดาดดจะยายยศดดยายายยศดาดกพะพดดดยายายาดดยายายกกกะหะหะฟาฟาฟาฟดดดยายายยศดด
<laughs> จะมาแต่งเพลงไปเลยครับ
ดาดดดยายยศดดยายยยศดาดบพพดดยายยดดยายยกกกกะหาหาฟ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 ดดยายยยศดด ยายยายาฟาฟาฟาหาพบพอออกกระพบกกไฟหกเฮียไอสัตว์ยายยกกกดาดดยายยาบกบุก
<laughs> ครับเราจะเอามาเต็มเพลงกันให้ดูทีหลัง ครับกลับมาแล้วครับ
ดาดดดยายยศดดยายยยศดาดบพพดดยายยดดยายยกกกกะหาหาฟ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 ดดยายยยศดด
จะ จะ จะจะ อย่า
ยายยายาฟาฟาฟาหาพบพอออกกระพบกกไฟหกเฮียไอสัตว์ยายยกกกดาดดยายยาบกบุกไอสัตว์แม่งเฮียพอมึงตายไอควายยายยายเสร็จสดสดพกปืนน้ำมันมาปืนกูลั่นกูพูดเฮียเรยยายยายาปิง
พิง ครับขอจบแค่นี้